เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเกม GTA ทำไมถึงต้องมีสูตรโกง คำตอบคือสูตรโกงเกิดมาเพื่อการทดสอบเกมครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมเมอร์ทดสอบทุกภารกิจของเกมว่ามีบั๊กหรือไม่ และไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้งที่ภารกิจเกิดล้มเหลว พวกเขาจึงสร้างทางลัดหรือ backdoor ขึ้นมา โอเค แล้วทำไมไม่เอาออกตอนเกมวางขายล่ะ เหตุผลแรกคือการตลาดครับ ในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่แพร่หลาย สูตรโกงคือความลับสุดยอดที่ถูกบอกต่อกันปากต่อปาก และมันทำให้คนพูดถึงเกมไม่หยุด เหตุผลต่อมา อิสระและความสนุก Rockstar รู้ดีว่าหัวใจของ GTA คือสนามเด็กเล่น สูตรโกงจึงเป็นเหมือนการมอบเครื่องมือให้สร้างความบรรลัยและความสนุก มันคือการเพิ่ม replay value ให้เกมแบบมหาศาล จากเครื่องมือของคนสร้าง กลายมาเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้เรารักซีรีส์นี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าให้เลือกสูตรโกง GTA ด้วยสูตรเดียว เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ จะเลือกสูตรอะไรกัน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ